สวัสดีครับพบกับเพิ่มทรัพย์นะครับ วันนี้ทางร้านมาแนะนำนะครับ งานฝารีโมทนะครับ หนึ่ง ได้ฝา สอง รีโมท สาม เม็ดงานนะครับ อีกสามเม็ดประกอบนะครับ งานตัวนี้เม็ดนี้นะครับ เป็นงานหกเอี่ยวนะครับ หกนะครับ เอี่ยว หก เอี่ยวนะครับ เทคนิคการเล่นนะครับ ให้หน้ามากดก็ได้นะครับ เรากดเองก็ได้นะครับ เทคนิคการเล่นขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมรีวิวแนะนำนะครับ ผมจะใช้มือขวากดไปด้วยนะครับ เขย่าพร้อมกดนะครับ รอบนี้ผมเล่นสูงนะครับ ห้าห้าหกนะครับ เล่นหน้าลายได้นะครับ รอบนี้เล่นต่ำนะครับ สองเอี่ยวเอี่ยว รอบนี้เล่นสูง หกสี่สี่ รอบนี้เล่นต่ำ ห้าสามเอี่ยวนะครับ แล้วแต่เทคนิคของผู้เล่นนะครับ กดเองกดได้ก็ดีนะครับ กดได้กดไม่ได้ให้หน้าม้ากดให้นะครับ เขย่าลอยๆ ลูกตกปุ๊บกดเลยครับ กดรัวๆเลยครับ ได้ผลการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถทักแชทสอบถามได้นะครับ คอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมแชทไปหานะครับ โทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง สาม หนึ่ง แปด แปด สี่ นะครับ ทางร้านเรามีขนาดเต๋าทุกไซส์นะครับ ตั้งแต่ไซส์ สามจุดสอง สามจุดสี่ สามจุดห้า สามจุดหก สามจุดแปด สี่ สี่จุดห้า ห้า ห้าจุดห้า นะครับ ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ หากสนใจสอบถามกันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ